สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กับผมเช่นเคยเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ ตามข่าวสารกันหน่อยครับมาเริ่มกันที่ข่าวสารของประธานเอ็มบัปเป้กันเลยครับโอ้โหล่าสุดชูอาเมนี่จ้วกสื่อเริ่มล้ำเส้นเอ็มบัปเป้มากเกินไปนะครับ ออเรริองชูอาเมนี่ครับตำหนิสื่อฝรั่งเศสว่าเริ่มล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวเอ็มบัปเป้มากจนเกินไปแล้วตอนนี้ ตราไก่ฝรั่งเศสกำลังเตรียมทีมเพื่อปะทะกับเบลเยียมในศึกเนชั่นลีก A กลุ่ม 2 คืนวันจันทร์นี้ครับโดยผลงานที่ผ่านมาต้องบอกว่าฝรั่งเศสชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนเกมล่าสุดถล่มอิสราเอลไป 4-1 ยังไงก็ตามสื่อฝรั่งเศสพยายามหาเรื่องเอ็มบัปเป้อีกครั้งหลังมีรายงานบอกว่าเอ็มบัปเป้เดินทางไปสวีเดนรวมถึงหมู่เกาะกอร์ซิกานะครับทั้งที่อ้างว่านักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเหตุผล แล้วทางออเรริองชูอาเมนี่นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เขาบอกว่า พูดตรงๆนะผมคิดว่ามันมากเกินไปหน่อยแล้วทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะคิดตามแบบที่พวกเขาต้องการแต่ทุกๆครั้งมันกลับเป็นเรื่องของเอ็มบัปเป้ มันเกินความเหมาะสมไปมากพวกเราพูดถึงเขาก่อนลงสนามหลังจบเกมและสถานที่ที่เขาไปที่มันไม่จำเป็นต้องมารับรู้เรื่องนี้เลยพูดจริงๆนะ พวกเราไม่เคยสงสัยความรักที่เขามีให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเลยสักนิดพวกเรารอให้เขากลับมาสู่ทีมอีกครั้งไม่ไหวแล้วมันก็ง่ายๆแค่นั้นไม่ต้องไปยุ่งเรื่องอะไรของเขานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของออเรริองชูอาเมนี่นะครับได้เปิดใจบอกว่า บางทีเนี่ยสื่อก็ล้ำเส้นเอ็มบัปเป้มากจนเกินไป มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่คุณก็ยัง ไปขุดไปแซะไปหาอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะจับผิดเอ็มบัปเป้นะครับจับโป๊ะอะไรเงี้ย ฉะนั้นของ ดิดิเย่เดชองครับกุนซือของฝรั่งเศสเองก็เปิดใจนะครับบอกว่าไม่ขอยุ่งเรื่องส่วนตัวของเอ็มบัปเป้นะครับ เดชองบอกว่า ทุกๆคนเนี่ยจะมีแนวคิดเป็นของตัวเองมันขึ้นอยู่กับพวกเขา มันไม่ได้หมายความว่าเขาหรือว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะไม่ได้ดูเกมหรือส่งข้อความมาหาแต่เขาส่งมาให้ผมเสมอ หากสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยไปรบกวนจิตใจของใครก็ตามนั่นก็คงเป็นเรื่องของสโมสรที่อาจจะไม่ได้อนุญาตให้เขาทำแบบนั้นก็คือเดินทางไปพักผ่อนนะผมพร้อมทำความเข้าใจแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยไม่ใช่การปกป้องเขา เขามีชีวิตตามรูปแบบของเขาเองแต่ในนั้นเขากลับไม่มีความเป็นส่วนตัวเพราะพวกเราดันรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่บางทีไม่อยากจะไปยุ่ง อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของดิดิเย่เดชองนะครับก็เปิดใจนะครับไม่ขอยุ่งเรื่องส่วนตัวของเอ็มบัปเป้ เขาจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ อะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะโดนสื่อตามเล่นตามแซะนะครับ โอ้โหเอ็มบัปเป้ก็อาจจะไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยในบางครั้งนะครับ ผมก็ต้องมารอดูเลยครับสำหรับประเด็นของเอ็มบัปเป้กับทีมชาติฝรั่งเศส จะมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นมาต่อเนื่องนะก็ต้องมารอดูนะครับ เป็นอีกอย่างที่น่าติดตามเหมือนกันสำหรับสถานการณ์ ไปตามข่าวสารของวินิซิอุสกันต่อนะครับจากด้านของเอเดซอนนายประตูจากแมนซิตี้เนี่ยหนุนให้วินิซิอุสครับคว้าบอลลงดอร์เหนือโรดี้เพื่อนร่วมสโมสรนะครับ เอเดซอนครับผู้รักษาประตูตัวเก่งของแมนซิตี้เปิดเผยว่าเขาเทใจให้กับวินิซิอุสจูเนียร์เต็มคาราเบลเพื่อนร่วมทีมชาติคนนี้ครับขอให้ชนะโรดี้เอร์นันเดสเพื่อนร่วมสโมสรในการคว้ารางวัลบอลลงดอร์ ผู้ชนะรางวัลนี้ของปี 2024 จะมีการประกาศขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ เพื่อนร่วมทีมแมนซิตี้ของเอเดซอนหลายคนอยู่ในรายชื่อนี้ครับรวมถึงเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ฟิลโฟเดนแต่ดูเหมือนว่าโรดี้จะเป็นผู้ชนะที่มีแนวโน้มมากที่สุดจากทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของเป๊ป กูเดล่า ดาวเตะวัย 28 ปีอย่างโรดี้มีบทบาทสำคัญช่วยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วและได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในยูโร 2024 ขณะที่เขาช่วยให้สเปนคว้าแชมป์รายการระดับนานาชาติรายการใหญ่ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2012 ยังไงก็ตามนะครับโรดี้เนี่ยต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่ดุเดือดจากวินิซิอุสกองหน้าจากเรอัลมาดริดที่ทำไปแล้ว 24 ประตูและ 11 แอสซิสต์จาก 39 นัดรวมทุกรายการ ดาวเตะทีมชาติบราซิลอย่างวินิซิอุสครับมีผลงานที่ดีที่สุดในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วโดยทำไป 6 ประตูและ 5 แอสซิสต์จาก 10 เกม ฟอร์มของวินิซิอุสนะครับเพียงพอที่จะทำให้เอเดซอนหนุนหลังเขาเหนือโรดี้เพื่อคว้ารางวัลบอลลงดอร์ จากด้านของเอเดซอนกล่าวกับ TNT Sport ในบราซิลเขาบอกว่า ผมสนับสนุนวินิซิอุสเขาสมควรได้รับสิ่งนี้สำหรับทุกอย่างที่เขาทำในฤดูกาลที่แล้ว ผมสนับสนุนวินิซิอุสรวมถึงโรดี้ด้วยและใครก็ตามที่ได้รับรางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่สมควรได้รับแต่ผมคิดว่าวินิซิอุสสมควรได้รับสิ่งนี้สำหรับทุกอย่างที่เขาทำในแชมเปี้ยนลีกสำหรับทุกอย่างที่เขาทำในฤดูกาลที่แล้วแต่ถ้าโรดี้ได้ผมก็จะยินดีด้วย อันนี้คือสิ่งที่เอเดซอนนะครับได้ออกมาเปิดใจนะครับหนุนหลังให้แข้งรุ่นน้อง ในทีมชาติบราซิลอย่างวินิซิอุสครับซิลรางวัลบอลลงดอร์ในปี 2024 นี้เหนือโรดี้นะครับ แข้งของแมนซิตี้ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมสโมสรของเอเดซอนนั่นแหละครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าใครจะคว้ารางวัลนี้ไปครอบครอง น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นรางวัลใหญ่นะครับส่วนบุคคล อันนี้คือรางวัลส่วนบุคคลนะครับที่หลายคนอยากได้มากๆครับลูกฟุตบอลทองคำ รางวัลที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ ก็ต้องมารอดูเลยครับว่าใครจะคว้าแต่ตัวเต็งจ๋าแล้วเนี่ยเป็นชื่อของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ชื่อของวินิซิอุสเองครับแล้วก็ฟอร์มอะไรต่างๆก็เป็นที่ประจักษ์ ในฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับทั้งกับสโมสรแล้วก็ทีมชาติบราซิลนะครับ อาจจะโดดเด่นใน UCL กับเรอัลมาดริดมากกว่านะครับสำหรับวินิซิอุสที่ผมมองนะ ก็ต้องมารอดูเลยครับน่าลุ้นเหมือนกัน ไปตามข่าวสารกันต่อเลยครับของทางด้านบูคาโยซาก้านะครับอาร์เซนอลโล่งใจเลยซาก้าอาจจะฟิตทันเจอบอร์นมัธสุดสัปดาห์หน้านะครับ ทางด้านอาร์เซนอลครับอาจจะได้บูคาโยซาก้ากลับมาฟิตทันเวลาสำหรับการเจอบอร์นมัธสุดสัปดาห์หน้าถึงแม้จะถอนตัวจากทีมชาติเพราะอาการบาดเจ็บ ซาก้านะครับจะไม่มีส่วนร่วมในเกมที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยไปเยือนฟินแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากโดนเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังของเกมแพ้กรีซด้วยความเป็นกังวลว่าจะมีอาการบาดเจ็บ ดูเหมือนว่าซาก้านะครับพบกับปัญหาที่แฮมสตริงและหนักพอที่จะทำให้ลีคลาสลีย์ไม่อยากเสี่ยงใช้งานเขาในเกมเจอฟินแลนด์แต่ผลการตรวจเผยว่าไม่ใช่อาการเจ็บที่หนักหนา คลาสลีย์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมครับบอกว่า บูคาโยซาก้าอาจจะหายกลับมาทันเวลานะแต่ก็ไม่แฟร์หรอกหากเสี่ยงส่งเขาลงสนามเขาเป็นคนที่มองบวกและผมคาดว่าเขาจะไม่เป็นอะไร ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลต้องลุ้นว่าซาก้าจะพร้อมสำหรับการไปเยือนบอร์นมัธในวันเสาร์หน้าหรือเปล่าแต่พวกเขาพอโล่งใจได้ว่าจะไม่ซ้ำรอยมาร์ติน โอเดการ์ดที่โดนปัญหาเจ็บเล่นงานจากทีมชาติจนพักยาว ฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย23 ปีอย่างซาก้านะครับโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมกับการยิงไปแล้ว3ประตูและแอสซิสต์ไป7ครั้ง หลังลงเล่นไป10เกมทุกรายการนะครับผม ก็ต้องมารอดูนะครับ สำหรับสถานการณ์ของบูคาโยซาก้านะครับผมก็ขอให้ ฟิตทันนะครับในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์หน้านะครับผมก็ต้องมารอดูนะว่าสถานการณ์ของซาก้า จะหนักหน่วงมากน้อยขนาดไหนนะครับว่าจะหายทันหรือเปล่า เอาใจช่วยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยกับ U-Score 365 นะครับโอ้โหจัดแคมเปญใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้ครับ 1-31 ตุลาคม ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @uscore365 ได้เลยแมทนำหน้านะครับมีกิจกรรมดีๆเอามาฝากนะครับสะสมยอดถึงก็ลุ้นเงินรางวัลของรางวัลเสื้อฟุตบอลพร้อมของที่ระลึกลายเซ็นนักเตะ เยอะแยะมากมายนะครับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 680,000 บาท ถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ U-Score นะครับแอดไลน์ไปได้ที่ @uscore365 แอดไลน์มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 1-31 ตุลาคมนี้สนใจก็จัดถ้าไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่เอามาฝากให้ฟังนะครับในเดือนตุลาคมนี้ ไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของราสมุสฮอยลุนดีกว่าเนาะ ก็ ฮอยลุนนั่นแหละครับเปิดใจบอกว่ารับว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นในช่วงพักรักษาตัวนะครับ ฉะนั้นของราสมุสฮอยลุนครับกองหน้าของแมนยูเนี่ยยอมรับว่าเรื่องน้ำหนักตัวมันเพิ่มขึ้นเลยนะ ของตัวเองนั่นแหละหลังจากต้องพักรักษาตัวมานานจากอาการบาดเจ็บ กองหน้ารายนี้พลาดลงสนามในช่วงออสตาร์ทเนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าจากช่วงปรีซีซั่นทำให้เขาต้องนั่งดูการแข่งขันของแมนยูซึ่งประสบปัญหาในช่วงต้นซีซั่นด้วย แต่หลังจากฟื้นตัวกลับมาจนฟิตสมบูรณ์ครับฮอยลุนก็กลับมาลงสนามให้กับแมนยูได้ในเดือนที่แล้วโดยเขายอมรับว่าน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปในช่วงที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีม ปัจจุบันนะครับกองหน้าวัย 21 ปีอย่างฮอยลุนนะครับกำลังอยู่กับทีมชาติเดนมาร์กสำหรับการเล่นเนชั่นลีกที่ไปเยือนสเปนเมื่อวันเสาร์แล้วก็ไปเยือนสวิสในวันอังคาร แม้ว่าฮอยลุนจะกลับมาลงสนามได้แล้วครับแต่เขาก็ยังบอกว่าเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะเล่นเต็ม 90 นาทีฮอยลุนกล่าวว่าเขาลดน้ำหนักลงไปบ้าง หลังจากได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ ตามรายงานจาก The Mirror ครับฮอยลุนกล่าวว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรีบร้อนและเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บอีกครั้ง ร่างกายของผมรู้สึกดีขึ้นอีกครั้งผมอาจจะพร้อมลงเล่น 90 นาทีแต่ถ้าผมใช้สมองบ้างผมไม่คิดว่าการเล่น 90 นาทีในวันเสาร์กับสเปนจะเป็นความคิดที่ดี ผมน้ำหนักลดลงมานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นอะไรผมรู้ว่าการมีน้ำหนักตัวที่เบาขึ้นและเล็กน้อยก็มีประโยชน์เหมือนกันและการมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นเล็กน้อยก็มีประโยชน์เหมือนกัน ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องน้ำหนักผมชินกับความจริงที่ว่าน้ำหนักผมเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติของร่างกายผมเอง เดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลดนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ราสมุสฮอยลุนได้เปิดใจบอกว่าน้ำหนักขึ้นเล็กน้อยนะในช่วงพักรักษาตัวตอนบาดเจ็บอยู่นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ออกมาสัมภาษณ์ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารในช่วงเช้าๆแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ ที่รับฟังในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยทุกท่านทุกคนหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะดูแลสุขภาพตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานครับ